For our transit passengers that connecting flights departing to Schengen countries are leaving from Terminal 2A. All other flights depart from Terminal 2B. Thank you for your attention. Ladies and gentlemen, welcome to Budapest Ferenc Liszt Airport Terminal 2A, where the local time is 3:14 p.m. Please remain in your seat until the captain has switched off the fasten seatbelt sign. As you retrieve items from the overhead bins, please be careful to prevent articles from falling. Before leaving the aircraft, please check around you for any personal belongings you might have on board. On behalf of Captain Kaslan and the entire crew, thank you for flying. You have enjoyed the flight with us, and we look forward to see you again soon on another Maldives One World flight. Ladies and gentlemen, we wish all our customers a safe and comfortable onward journey. Despite of the delay, we hope that you have had a pleasant flight. The ground staff in Budapest are aware of our delay. If you have any questions regarding your connecting flights, please contact them after disembarkation. Thank you. After disembarking. Thank you. Goodbye.
การเอารถออกมา ต้องเสียบเหรียญเข้าไปในที่ล็อก และเมื่อไปถึงที่หมายเอารถไปเก็บเข้าที่ แล้วเสียบที่ล็อกเหรียญจะหลุดออกมา เราก็จะได้เหรียญคืน หลังเก็บรถเข้าที่และใช้รถเสร็จแล้ว ฮังการีอยู่ในกลุ่มเชงเก้นวีซ่า แต่ว่าเงินไม่ได้ใช้เงินยูโร ใช้เงินโฟริน ซึ่งใบเล็กที่สุดคือ 200 โฟริน เท่ากับเงินไทยประมาณ 33 บาท นั้นต้องแลกเงินโฟรินไว้ใช้ หรือว่าใช้เครดิตการ์ดก็ได้ จากสนามบินเข้าเมือง ต้องใช้รถ mini shuttle bus หรือว่าใช้ บัสใหญ่ก็ได้ หรือว่า จะใช้ รถไฟก็ได้ แต่ที่นี่ยังไม่มี รถไฟแอร์พอร์ตลิงก์ เราจึงเลือกใช้ มินิบัส ซึ่งค่าโดยสารตกคนละประมาณ 2,000 โฟรินต์หรือประมาณ 300 บาท จาก Liszt Ferenc Airport นั่งรถเข้าเมืองระยะทางประมาณ 28 กิโลเมตร ก็สะดวกสบายดีครับ จาก Liszt Ferenc International Airport คือสนามบินของบูดาเปสต์ นั่งรถมินิบัสมาลงคิริติ station ซึ่งเป็นสถานีรถไฟที่คืนนี้เราจะนั่ง Deutsche Bahn Night Train เป็นรถไฟที่เป็นตู้นอนนะครับ เราใช้ตู้นอน 3 sleeper เราก็เลยมาลงที่นี่เพื่อจะฝากกระเป๋าไว้ที่นี่ด้วย แล้วก็ตอนเช้านี้เราก็จะไปเที่ยวกันต่อ city tour ที่บูดาเปสต์เลยครับ ฮังการีเป็นประเทศที่อยู่ในยุโรปกลาง มีพื้นที่ 93,000 ตารางกิโลเมตร ประชากร 10 ล้านคน ปกครองแบบประชาธิปไตย มีรัฐสภาเดียว มีประธานาธิบดีมาจากการเลือกตั้ง เวลาช้ากว่าไทย 5 ชั่วโมง พรมแดนทางด้านทิศเหนือติดสโลวาเกียและยูเครน ตะวันตกติดออสเตรียและสโลวีเนีย ทิศใต้ติดโครเอเชียและเซอร์เบีย ทิศตะวันออกติดโรมาเนีย ศาสนาโรมันคาทอลิก มีบูดาเปสต์เป็นเมืองหลวง มีแม่น้ำดานูบผ่ากลางคล้ายๆกับกทม.แต่ดานูบผ่าน 10 ประเทศในยุโรป กำเนิดจากป่าดำในเยอรมนี ไหลลงสู่ทะเลดำที่ประเทศโรมาเนียและยูเครน โดยรวมแล้ว ฮังการี เล็กกว่าไทย 6 เท่า แต่มีประวัติยาวนาน กว่า 2,000 ปี อยู่ในโรมันเอ็มไพร์มาตลอด ชาวพื้นเมืองคือชาวแมกยา ซึ่งเป็นเชื้อชาติส่วนใหญ่ในยุโรปตะวันออก เช่น รัสเซีย โรมาเนีย บอสเนีย เซอร์เบีย นักวิทยาศาสตร์ใหญ่ๆของโลก ก็เป็นชาวแมกยา ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำดานูบ คือพุดา คือเขต Castle District จะเป็นเนินเขาและยอดเนิน มี Royal Castle หรือวังกษัตริย์ในสมัยก่อน ซึ่งเปลี่ยนแปลง หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ทำเนียบประธานาธิบดี และโบสถ์หลวงที่ใช้ทำราชพิธีในอดีต คล้ายๆโบสถ์เวสต์มินสเตอร์ที่ลอนดอน ราชวังหลวงและเมืองโบราณ สร้างมาแล้ว พันกว่าปี กษัตริย์องค์แรกของชาวฮังการี คือเซนต์สตีเฟน ที่เห็นขี่ม้าหน้าเท่ อยู่บนลาน หลังมาทายเชิร์ต ชาวสลาฟ รักษาเมือง และขนบธรรมเนียมประเพณีมาได้อย่างดี ถึงแม้บางเวลา จะถูกรุกรานโดยพวกมองโกเลียหรือพวกมอง โดยใน ประมาณศตวรรษที่ 13 คุบไบข่าน หลานเจงกิสข่าน ยกทัพจากมองโกเลีย เข้ามายึดจีนทั้งหมด และเลยมาถึงตะวันออกกลาง และยุโรปตะวันออก แต่ก็ทำได้ระยะหนึ่ง เท่านั้น ต่อมา พวกมุสลิม ก็จะยึด ฮังการี หลังจากที่อาณาจักรไบเซนไทน์ล่มสลายราวๆศตวรรษที่ 15 หรือ 16 แต่ก็ทำได้อยู่ระยะเดียว ในที่สุด พวกสลาฟ ซึ่งเป็นโรมันคาทอลิก นิกายออร์โธดอกซ์ ก็ยังรักษาเมืองไว้ได้จนถึงปัจจุบันนี้ บูดาแคสเซิล สร้างมาตั้งแต่ ศตวรรษที่ 13 ที่ Castle District ซึ่งเป็นเนินเขา อยู่ฝั่งบูดา เป็นสถาปัตยกรรมบาโรก ใช้เป็นที่ประทับของกษัตริย์ ถ้าข้ามสะพานเชนบริดจ์มาจากทางฝั่งเพส จะใช้ฟันนิคูล่าเป็นรถกระเช้าขึ้นมาก็ได้ หรือจะมาทาง รถยนต์ก็ได้ จากชุมทางสถานีรถใต้ดินเดียแอคเตอร์ สามารถนั่งรถบัสสาย 16 จากฝั่งเพส ข้ามแม่น้ำดานูบ ทางสะพานเชนบริดจ์ ไปขึ้นไปแคสเซิลฮิลล์ฝั่งบูดาได้อีกทางหนึ่ง จากหน้าโรงแรมเมอริเดียนโฮเทล ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับ ดีแอคเทีย ซึ่งเป็นชุมทางสถานีเมโทร ก็ ขึ้นรถเมล์สาย 16 ซึ่งป้ายก็อยู่ฝั่งตรงข้ามโรงแรมนั่นเอง นั่ง ข้าม แม่น้ำดานูบ เข้าสู่ เขต Castle Hill โดยผ่าน บูดาแคสเซิล ทันเนล เป็นอุโมงค์ ลอดใต้ภูเขามาโผล่อีกฝั่งหนึ่ง แล้ว จากนั้นรถก็จะวิ่ง ไปเรื่อยๆ นั่งมาประมาณ10กว่านาทีก็ถึงที่หมาย จอดที่ Fisherman Bastion แล้ว เราก็เที่ยวกันต่อในบริเวณนั้น ชนเผ่าแมกย่าอพยพเข้ามาสู่ที่ราบลุ่ม คาร์พาเทียน ตั้งแต่ค.ศ. 895 หนึ่งในผู้นำเผ่า คือชวดของคิงสตีเฟน ปฐมกษัตริย์ของฮังการี ต่อมาราวศตวรรษที่ 13 จึงมีการสร้างวัง บูดาแคสเซิลขึ้นก่อน พร้อมกันนั้นก็สร้างโบสถ์ ในบริเวณ ที่เป็นชุมชน ของชาวเยอรมัน แต่เป็นโบสถ์สไตล์ฝรั่งเศส ซึ่งมีภายในที่สวยงามแปลกตา คือ มาไทส์เชิร์ช ซึ่งได้ชื่อมาจากคิงมาไท ต่อมา ก็สร้างเพิ่มเติมมาเรื่อยๆ โดยที่ เป็นโบสถ์ในสไตล์ฝรั่งเศส สวยงาม แปลกตา ไม่ค่อยได้เห็นที่ไหน พื้นที่บริเวณนี้ไม่ให้รถเข้ายกเว้นรถประจำทางและแท็กซี่หรือรถสาธารณะต่างๆเท่านั้น ในแถบ บูดา เป็น ชุมชนของชาวเยอรมัน จึง มีสภาพที่สวยงาม น่ารัก ส่วน Fisherman Bastion สร้างเมื่อ100 กว่าปีมานี้เอง แต่ดูเก่าแก่เอาการ เพราะเป็นสไตล์โรมันผสม ซึ่ง ชาวโรมัน เข้ายึดครองฮังการี มาตั้งแต่ ศตวรรษ ที่ 1 และ อยู่ที่นี่ถึง 400 ปี เมื่อเที่ยวจนทั่ว แล้วก็ลงจาก Fisherman Bastion แล้วนั่งรถบัสกลับไปเที่ยวต่อในฝั่งเพสต์